สวัสดีจ้า เอฟซีทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้น้องมดสิพามาชมสวน 200 ไร่ ป่ามัน โอ้ บักขามเทศแหม เป็นหน่วยนี่เด้อ นี่เด้อ ปลูกไว้เลาะทั้งข้างที่ เป็นจั่งใดนี่มึงดู ย่างเลาะเบิ่ง เขาเจ้ามาเบิ่ง เขาเจ้าว่าน บ่า ยายว่าน เขาเจ้าเอาสิมาล้อมฮั้วบ่ เอาหลักมาปัก เลยมาเบิ่งซั่นเด้ เขาเจ้าสิแบ่งขายบ่นั่นบ่นะ บักม่วงกำลังเป็นดอก เป็นอันช่อ โอ้ คืองามดีแถมดู พันธุ์ใดวะนี่ จนลืมชื่อพันธุ์ โอ้ บ่ได้เอาถังมานำ ว่ามาหดน้ำ นี่ บ่ได้เอามาหดน้ำ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งมาส่องเบิ่งอยู่เทื่อต้นบักนาว ว่ากล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นนี้ อีต้นแท้ สองต้น โอ้ย โอ้ย ต้นละมุดตัวนี้ โอ้ย มีหน่วยเสย มีหน่วยเสย น้ำบ่ได้มาหดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่น แม่นหยังล่ะสู สู แม่นหยังล่ะสู คือมาแกว่งหาง ฮะ หยัง ฮะ แม่นหยัง ต้นบัก เหยียบน้ำ โอ้ย นี่มันนี่ โอ้ย เหยียบน้ำ เบิ่ง บักม่วงอีหยัง คือเป็นจั่งซี้ แม่นหยังล่ะนี่ หือ มาแต่ไสล่ะ มาฮ้อง โอ้ย พาย่างเบิ่งสวน ชมสวน ไป บักสีดาก็ยังเป็นหน่วยอยู่ โอ้ แห้ง บ่ได้มาหดน้ำจักเทื่อ เบิ่งต้นมันพุ้นน่ะ จักมีหัวบ่มีหัว นี่ เป็นดอกแล้ว พาไปเบิ่งข้างใน บักอันขามเทศเอามาปลูกไว้ มันหลายพันธุ์เด้ มีต้นหน่วยใหญ่ๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า จักมันสิใหญ่บ่ แมงมันมากินอยู่นั่น เต็มอยู่ โอ้ บักฮุ่ง ฮุ่ง กล้วย เขียบ เนี่ย ต้นนี้เป็นหลายเนี่ย <laughs> พันธุ์ใหญ่วะ ซื้อมาต้นละ 80 บาทพุ้นเด้ พุ้นน่ะ บ้า ดอกเต็มเลย ก็ได้กินแน่เด้อ นี่เด้อ แม่นหยัง สูคือย่างมานำก้น บ่แม่นเจ้าของเด้นี่นะ พุ้นน่ะกำลังเป็นหน่วยจ้ะ เพิ่นว่ามันเป็นพันธุ์จัมโบ้ซั่นเด้ ย่างมาอีก โอ้ย เบิ่งดอกอันนี้ เบิ่งดอกต้นนี้ เฮ้ยนะ ช่วงนี้ช่วงบักอันม่วงเนาะ ออกดอก ตะไคร้ก็พอมีอยู่พุ้นนะ เอามันโหน่งมาทางพี้ตัวนี้ ขามเทศ มักกินขามเทศก็เลยปลูกไว้ซั่นเด้ ถ้ายามมันออกดอก ช่วงนี้ละยามมันออกดอก พฤศจิกา ธันวา ออกบ่ อันนี้มกราแล้วเนาะ ออกช้าบ่ช่วงนี้ นี่ เริ่มเป็นหน่วยอะ เริ่มเป็นหน่วย บักม่วง โอ้ย ปลูกไว้หลายต้นอยู่ตัวนี้ มีแต่พันธุ์หน่วยใหญ่ๆ เลย แต่ว่ามันสิเป็นจับหน่วยจับหยังให้บ่ ดอกแค ต้นแคนี่ ต้นแคต้นนี้ดกดกเด้ ใส่ล่ะ เหลียวมาก็เห็น เพิ่นน่ะลำต้นบักใหญ่เลย เก็บไป เป็นหยัง เป็นหยัง ย่างอ้อมเบิ่งพุ้นละประมาณนี้จัก ยามใดล่ะมันก็สิพากล ต้นมะพร้าวก็ใหญ่แล้วเว้ย เห็นล่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ย ต้นนั้น อันนี้ก็ โอ้ย เหยียบตุยต้นนี้มั้งหั่น ต้นส้มโอ เพิ่นเอาอันนี้มารัดไว้ ย้านปลามันออก สาปัน สาเพิ่นอยู่ข้างกันนี่ล่ะ ปลูกบักม่วง เอ้า เบิ่งต้นนี้ เอ้ย เป็นหน่วย ยืยยืยยืย หยังเนี่ยนี่ พันธุ์หยังน้อนี่ แม่นหยัง มึงดูพุ่น ต้นน้อยๆ นึงก็ได้เบิ่ง มันสิติดให้บ่นี่จ้ะ บักนาว พุ่นน่ะ พาย่างอ้อมเบิ่งสวนพุ่นเด้ บักม่วง พอได้ติดหน่วยบ่ปีนี้อยู่นี่ บ่ได้หดน้ำจักเทื่อ ลำมัน ปลูกมันไว้ ย่างเลาะเบิ่ง ปีกายนี่ได้กินอยู่หน่วยหนึ่ง มันหลอด มันเหลือหลอดเขา เป็นทุกดอกเลย เป็นทุกต้น เป็นทุกต้น นี่ ทางอีก เฮ้อ อันนี้แห้งดก เพีย พาดมาสีงามแท้ ทุกคน อีกต้นหนึ่งพุ่น สองต้น สามต้นนะ บรรยากาศ สร้างเฮือนอยู่นี่เนาะ คือสิเย็นดีวะ นี่ ส่ำนี้ล่ะจ้า บรรยากาศ มาให้เบิ่ง อยู่สวน